มาแล้วจ้าทุกคน วันนี้ก็จะมาทำเล็บต้อนรับวันคริสต์มาสนะคะ ป้าก็จะมีสีไซรัป2แดงเมื่อกี้นี้นะคะ สักครู่นี้เนาะที่ผ่านไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นปากกา ผงขัดนะคะ เมทัลลิกเนาะ สีเมทัลลิก แล้วก็สีขาว paint นะคะ ทีนี้ขั้นตอนเราก็จะรองพื้นด้วยสีดำนะคะ รองพื้นด้วยสีดำ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะทำแดงแบบไหนนะคะ บางคนก็อาจจะเห็นผ่านตามมาบ้างแล้วนะคะ แต่วันนี้ป้าก็อยากนำเสนอ เพราะแดงนี้มันดูแบบ น่ารัก แล้วก็ดูแบบแปลกตา นะคะ แดงแบบ เขาเรียกว่าอะไร แดงฉ่ำๆ แดงลึกๆ ยังไง <laughs> บอกไม่ถูก ฉ่ำลึก แดงลึก อะไรแบบเนี้ย นะคะ อันนี้ทา2รอบนะคะทุกคน สีดำ แล้วป้าก็ทา เบส อบแค่10วินะคะ เพื่อเป็นการรองพื้นสำหรับการ ขัดผงขัดนะคะ ปากกาตัวนี้ใช้ดีมาก เดี๋ยวป้าจะแนบลิงก์ไว้ข้างล่างใต้คอมเมนต์นะคะ ถ้าใครสนใจเนาะ ตัวนี้ใช้ดี ป้าสั่ง ตัวนี้มาใช้ก่อน สีเงิน อันนี้มาใช้ก่อน แล้วก็ ป้าเห็นว่ามันดี มันแน่น มันเงากว่าที่เราเคยซื้อมาใช้ ป้าก็เลยไปสั่งมาอีกนะคะ เป็นสีน้ำเงินกับ สีทองมาเพิ่มนะ แต่สีเนี้ย เมทัลลิกเนี่ย ใช้ได้เลยค่ะทุกคน มันแน่นเลยอ่ะ มันเงา มันฉ่ำเลย ใช้ได้เลยค่ะ แต่ไม่รู้มันจะเยอะมากน้อยแค่ไหน มันเป็นแบบในแท่งในปลอกปากกา มันจะมีตัวแบบเอาที่ขัดเนี่ยไปจุ่มๆหมุนๆ แล้วก็เอามาทาใหม่ นะคะ ขัดออกมาได้เป็นแบบสีเงิน สีเงิน สีเงินเลย <laughs> ก็ถูกใจอ่ะ เรียกว่าป้าแบบค้นหา เอามาสั่งอีก มันมีกี่สี เดี๋ยวเราลองดูซิว่าเราจะใช้สีไหนบ้าง ป้าก็ไปค้น นะ ไปค้นไอ้ที่เราสั่งไปแล้วนะ แอปสีน้ำเงินเนาะ ป้าก็ไปค้นเอามาหาสั่งเพิ่ม เพราะมันดี เอ๊ะ มันน่าจะ สั่งเอามาใช้ได้นะ อันนี้ทาสีแดงนะคะ ทับลงไปนะ ทาสีแดงทับลงไป ป้าทา2แดงนะคะ แดงแรกอาจจะเป็นแดง จางแล้วก็แดงเข้มนะคะ ป้าทา3รอบนะคะ ให้มันอยู่ตัวให้สีมันได้ตามที่เราต้องการนะ เพราะสีไซรัปเขาก็ มันไม่ได้แดงทีเดียวแบบแดงเข้มนะ มันจะเป็นแบบ ใสๆวาวๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นการทำลาย ลายเสื้อกันหนาวลายโค้ทนะคะ ลายเสื้อโค้ทนะคะก็ เป็นขั้นตอนที่ มันอยู่ในธีมของวันคริสต์มาสนะคะก็ให้มันอยู่แบบแนวเดียวกันแล้วก็เทคนิคพวกนี้เราเพิ่งใช้ไปก็เอามาต่อยอดนะคะ ก็พอเราได้ลงมือทำมันก็ได้เกิดการเรียนรู้เนาะอย่างเงี้ย สีแบบเนี้ยป้ายังไม่เคยทานะคะ ป้าก็มาลองทา พอหลังจากเราทาไปแล้วเดี๋ยวมันมี ปัญหามี อะไรอะ มีปัญหามีอุปสรรคอะไรเนี่ยเราก็จะได้แบบเรียนรู้กับสิ่งที่เราลงมือทำไปแล้วว่าอันไหนมันทำได้ทำไม่ได้นะคะ ป้าก็จะมาแชร์ อันนี้ก็เป็นผง glitter แบบวิ้งวิ้งนะคะ เอามาโรยนะ เอามาโรย พอโรยแล้วเราเข้าอบนะคะทุกคนไม่ใช่ใช้ได้เลยนะคะต้องเข้าอบให้เรียบร้อยเพราะสีเมื่อกี้ สีขาวที่เราทำเรายังไม่ได้เข้าอบนะคะ เราต้องเข้าอบนะ เข้าอบออกมาแล้วนะคะ ควรทำสัก2รอบนะคะในคลิปวิดีโอเนี้ย ป้าทำรอบเดียวแล้วป้ากลับไปทำอีกรอบนึงนะคะให้มันดูแบบ glitter มันดูหนักแน่นหน่อยป้าก็ไปซ้ำแต่เนี่ยคือ ใช้ได้เลยสำหรับป้านะคะ ทีนี้ ขั้นตอน ต่อไปเราก็จะมาทำการ paint เป็น เกล็ดน้ำแข็งนะคะเป็นน้ำแข็งเป็นหิมะที่มัน ปกคลุมหนาแน่นแล้วมันเริ่มละลายอะไรเงี้ยเป็นแท่ง น้ำแข็งอะไรแบบนี้นะคะ ก็ใช้สี paint สีขาวแล้วเราก็ใช้ เขาเรียกไม้อะไรนะ ไม้ดอทนะคะ ไม้ดอทเอามาลากเส้นนะไม่ยากเลยอันนี้ง่ายๆ ทุกคนทำได้นะคะอันนี้ง่ายมาก ก็ดูให้มันเหมาะตาเราเลยค่ะ แนะนิดนึงเนาะหลังจากทาสีแดงไปแล้วนะคะป้าแนะนิดนึงควรเช็ดให้คราบเหนียวคราบงำคราบเหนียวมันหายออกไปนะคะก่อนที่เราจะมาโรยผงอย่างเงี้ย มันจะได้ปัดง่ายนะคะ ป้าไม่ได้ขัดนะคะป้ามาทำให้ดูนะว่าไม่ควรทำแบบป้านะ <laughs> ก็คือขัดไม่ออกเห็นไหมคะขัดแล้วมันจะเป็นรอยอยู่ที่เราโรยไว้ ใช่ไหม ป้าอบไม่เรียบร้อยแล้วป้าก็ไปแอบเช็ดมานะคะก็ ไม่ได้อัดตอนเช็ดนะคะ ก็อีกลายหนึ่งนะคะ ลายคลาสสิกของเป็นลายคู่ตัว เป็นลายคู่กับคริสต์มาสนะคะ ก็เป็น ละอองหิมะนะคะ เกล็ดหิมะเนาะ ลายนี้ก็ไม่ยากแต่มีหลายรูปแบบเหมือนกันนะคะ ไอ้ลายเกล็ดหิมะเนี่ยทำได้หลายแบบ อันนี้ก็เป็นแบบง่ายๆที่เอามาฝากกันนะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ ธีมคริสต์มาสก็จะมีซานตาคลอส แล้วก็มี เกล็ดหิมะนะคะ เมื่อกี้มันใหญ่ไปเนาะทุกคน ป้าลบทำใหม่นะคะ มันเส้นมันใหญ่ไป เราต้องลงน้ำหนักแค่ปลายภูกันนะคะ เพราะให้เห็นความผิดพลาดนะคะ ก็คือเมื่อกี้เนี่ยมันใหญ่ทุกคนเห็นว่าเส้นมันใหญ่ มันจะทำมันก็จะไม่สวย ป้าก็ลบออกนะคะ ก็ทำใหม่ ก็ลากให้มันเขาบาง ให้เส้นเล็ก เอาแค่ปลายภูกัน ไม่ลงแนบ ไม่ลงนอน 45 องศานะคะ ลงแบบเอาแค่ปลายๆ ก็จุดดอท ไม้ดอทมาจุดเอานะคะ ง่ายๆ ทำง่ายๆนะคะ ไม่ยาก สีเพ้นท์อันนี้ป้าใช้สีขวดนะคะ สีขวดที่ทานะคะ เนื้อจะเป็นเนื้อน้ำนิดนึง ซึ่งเราไม่ต้องการความเข้มข้นความหนืดอะไรมากนะ เส้นจะได้บางๆ แล้วก็ลากง่ายนะคะ พอหลังจากใส่ดอทไปเรียบร้อยล็อกก่อนดีกว่านะคะ เราไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวเราผิดพลาดขึ้นมาแล้ว มันลบแล้วมันไปหมดเลย มันจะยากนะคะ ก็ล็อกไว้เพื่อความ ปลอดภัยนะคะ สำหรับ พวกเรา <laughs> ที่มันยังไม่มีความ แม่นยำ ถึงมีความแม่นยำก็ต้องล็อกค่ะ บางทีมันผิดพลาดขึ้นมาได้ เราก็เช็ดออก มันก็ไม่ยาก ของที่ทำดีไว้แล้วมันก็จะไม่ลบนะคะ ค่อยๆทำไป จำได้เลยนะคะ ลายเนี้ย คริสต์มาส ของปีที่แล้วนะ ป้าเพิ่งเริ่มทำคลิป ป้าก็ทำออกมาแบบ บานๆ เบิร์นๆ เส้นก็ กระดก มันไม่ตรง มันไม่แน่น มันไม่หนักนะ ต้องไปดูนะคะ คลิปเก่าๆ คลิปแรกๆของป้าเลย จะครบรอบ1ปีแล้วเนาะ สำหรับการทำช่องของป้านะคะ ป้าก็จะเริ่มนี่แหละ ช่วง คริสต์มาสนี่แหละ ของปีที่แล้วนะคะ ก็จะชนปีแล้วนะคะ สำหรับการทำช่องของป้าเนาะ ก็ผ่านไปเร็วมากเลยค่ะ แต่1ปีมาเนี่ยป้าคิดว่าป้าก็ต้องได้เรียนรู้อะไรเยอะเหมือนกันนะคะ ก็สนุก มีความสนุกมากค่ะ ได้พัฒนาตนเองเนี่ยรู้สึกมีความสุข รู้สึกมีคุณค่านะคะ กับตัวเองเนาะ มันไม่ได้อยู่บ้านเฉยๆค่ะ ได้ทำอะไรที่มันแบบ ให้เราไม่เหงา มีเพื่อน รู้สึกมีเพื่อน พอมีคนติดตามเราแล้วเราก็รู้สึกชื่นใจนะคะ เวลาเราทำผลงานอะไรไปเขารอดูเราเนี่ย เราก็รู้สึกว่า โอ้ เราอยากจะทำให้มันดีไปเรื่อยๆนะคะ ป้าก็พยายามจะสรรหากล้าเล่นอะไรแปลกๆ ใหม่ๆ ยากๆ โหดๆ เงี้ย ป้ากล้าเล่น นะคะ เพราะเราก็ไม่ใช่เป็น มืออาชีพหรือเป็นครูบาอาจารย์มาจากไหนนะคะ เราก็ลองให้เห็นเลยว่าเรา คนที่ฝึกฝนมันก็มาจากไม่เป็นมาก่อน มันก็สามารถฝึกได้นะคะ อันนี้เข้าอบ ทีนี้ก็จะเป็น ตัวคลาสสิกอีกตัวหนึ่งนะคะ อันนี้ซานตาคลอสเนี่ยป้าก็ครั้งนี้ครั้งแรกนะคะในการ paint นะ แต่ก็ไม่ได้ยาก เพราะเรามีพื้นฐานนะคะ ก็ไม่ยากนะคะ ลายซานตาคลอสนี่ก็ไม่ยาก ทา base coat นะคะ แล้วก็ อบ10วินะคะ ใช้ไฟ2ล็อกนะคะ ให้เรา ขัดได้เพราะมีความเหนียวเหนียวหนืดหนืดอยู่นะคะ ป้าใช้สีขาวเงินนะคะ ขาวอันนี้มันไม่ใช่ขาวแบบขาวไปเฉยๆนะ นี่มันมีความวิ้ง ความเงาด้วยนะคะ สีใหม่แหละ ผงขัดตัวใหม่อะค่ะ ได้น้อยนึง กระปุกเบลเลอร์เบอร์เทอร์ พอเปิดมาข้างในมันเหมือนมันเปื้อนตลับ แล้วมันดูข้างในมันเหมือนจะเยอะขวดใหญ่เหลือเกิน พอเปิดมามันน้อยเดียว ทาเคลือบทับไปเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เรามาลองดูว่าเราจะ ติดสติกเกอร์อะไรได้มั่งนะคะ อันนี้มันเป็นสีขาวมันก็จะไม่ค่อยตัดกับสติกเกอร์เท่าไหร่ ถ้าเล็บเป็นสีแดงมันก็จะขึ้น ก็น่าจะขึ้นอยู่ ก็เดี๋ยวเอาไว้ไปเล่น ลายอื่นๆที่ป้าจะทำเพิ่มเติมไว้โชว์ที่ชาร์ตของป้าเนาะ อันนี้ก็ จะเอาอันนี้เรามาติดดู เรามาเล่นดูสักหน่อย ทำอะไรให้มันแบบซับซ้อนมากยิ่งขึ้นประมาณนั้นนะคะป้าเนาะ ดีหรือไม่ดีมันก็ ยังไม่มีใครรู้อะค่ะ เพราะเรายังไม่เคยลองเนาะ ป้าก็พยายามเริ่มเหมือนมีอะไรที่มันซับซ้อนมากยิ่งขึ้น นะคะ ทีนี้เราก็มาเพ้นท์หน้าซันตาคลอสนะคะ ใช้สีนูดเนาะ ทำเป็นวงกลมลีๆหน่อยนะคะ เป็นหน้าเป็นแป้นนะคะ นี่ซันตาคลอสมาแล้วนะคะ จะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะวิดีโอ ล็อกเลยนะคะ เพื่อกันการผิดพลาดนะคะ ใส่ ขอบหมวกนะคะ ใส่ขอบหมวกก็เป็นสีขาวๆเป็นพู่ๆ ล็อกเลย มาเติมหนวดนะคะ ก็จะเหลือหน้าอยู่น้อยนึงนะคะไม่มีหน้าก็จะไม่ พื้นที่จะไม่มากนะคะใส่เป็นหนวดไปข้างล่าง ก็มาลงสีแดงนะคะ เป็นหมวกแล้ว ทำเป็นหมวกแล้ว ไอ้ที่ติดมาสติกเกอร์เราไปทับหมดเลยนะไม่เป็นไรค่ะเรียนรู้เนาะ ไม่มีผิดมีถูกอย่าว่ากันนะคะ ป้าก็มือใหม่เนาะก็เอามา <laughs> หมวกมันก็ไปทับ ตัวอักษรแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะมันเป็นลูกเล่นไปเนาะ แล้วถ่ายจมูกสีแดงนะคะซานตาคลอสจมูกแดง ตาดำ <laughs> ตาก็ใหญ่กว่ากันข้างนึงไม่เป็นไรนะการ์ตูนเนาะ ก็มีความน่ารักในความเป็นธรรมชาตินะคะ คือถ้าลบแล้วมันก็จะงานยุ่งเลยแหละงานยากงานใหญ่ก็ไม่เป็นไร จะเติมให้มันใหญ่มันก็ดูหลอกๆไปอีกใหญ่ข้างเล็กข้างไม่เป็นไรเนาะ ศิลปะนะคะอย่าว่ากันนะคะ อันนี้ก็จะทำเป็นช่อเขาเรียกช่ออะไรต้นสนเหรอคะป้าก็ไม่แน่ใจเนาะ ที่มันเป็นช่อๆสีเขียวๆแล้วก็มีเม็ดสีแดงๆเขาเรียกช่อของ ต้นอะไรป้าก็ไม่ทราบนะคะก็ใช้สีเขียว เขียวไพลนะคะเขียวหม่นๆนะคะ ทำวางเป็นหนึ่งมิติก่อนแล้วก็เขียว ใบไม้ เข้มขึ้นมาอีกสเต็ปหนึ่งนะคะทาทับซ้อนลงไปนะคะ อบแล้วนะคะ ส่องไฟล็อก นะซานตาคลอสป้าออกมาแล้วไหมตา <laughs> ไม่เป็นไรนะคะน่ารัก ตะมุตะมิไปนะคะทีนี้ก็จะมา กด3จุดนะคะ3จุดไอ้ลูกอะไรไม่รู้ป้าเรียกไม่ถูก ใครรู้ก็คอมเมนต์นะคะ <laughs> ไอ้ลูกอะไรแดงๆ3เม็ดนะ เป็นช่อ สัญลักษณ์ของ คริสต์มาสนะคะ เอาไฟส่องล็อกเลยค่ะ อันนี้ป้าก็ ต้องขออภัยนะคะ การอัดมันข้ามโดดไปนิดนึง ป้าไม่ได้ทา top coat นะคะ ในคลิปเนาะ ก็มาเป็นคลิปจบไปเลยนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามชมจนมาถึงตอนนี้ ตอนนี้ก็เสร็จออกมาแล้วเห็นไหมคะทุกคนแดงฉ่ำลึกเงาแบบบอกไม่ถูกเงาแบบมีมิตินะคะ แดงแบบมีมิติ เวลาไม่มีแสงก็อีกแบบหนึ่ง เวลามีแสงก็อีกแบบหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน ต้องขอขอบคุณสำหรับผู้ที่กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะคะ ป้าก็จะพยายามสรรหาคลิปวิดีโอดีๆ มาเป็นเพื่อนฝึกมือไปด้วยกันสำหรับมือใหม่นะคะ สำหรับวันนี้ป้าต้องไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ